วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอประวัติและความเป็นมา พระสมเด็จหลวงปู่ภู พิมพ์แซยิดแขนหักศอก พระสมเด็จหลวงปู่ภู พิมพ์แซยิดแขนหักศอก พระเครื่องหลวงปู่ภูวัดอินทรวิหาร ลักษณะเป็นพระเนื้อผงรูปทรงสี่เหลี่ยมชิ้นฟักแบบ พระสมเด็จของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี นับเป็นพระที่ได้รับความนิยมกันอย่างกว้างขวางในแวดวงนักสะสมพระเครื่องเช่นกัน ประการสำคัญ หลวงปู่ภูท่านเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดรูปหนึ่งของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จอีกด้วย จึงได้รับความเมตตาถ่ายทอดเคล็ดวิชาต่างๆ ส่งผลให้วัตถุมงคลที่ท่านสร้าง ล้วนทรงคุณวิเศษเฉกเช่นพระสมเด็จของพระอาจารย์ ประวัติผู้สร้างและการสร้าง พระครูธรรมานุกูลหรือหลวงปู่ภู เกิดณหมู่บ้านวังหิน อำเภอเมืองจังหวัดตาก เมื่อปีพศ 2370 ตรงกับปีขาน โยมบิดามารดาชื่อนายคงนางยู อายุได้ 9 ขวบ บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดท่าคอย ศึกษาอักขระสมัย ภาษาขอม และหนังสือไทยกับพระอาจารย์คำวัดท่าแค พออายุ 21 ปี ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดท่าคอย มีพระอาจารย์อ้น เป็นพระอุปชา พระอาจารย์คำวัดท่าแคเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์มา เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาจันทสโร ในสมัยที่หลวงปู่ภูเดินธุดงค์มากรุงเทพครั้งแรก ท่านได้มาปักกลดอยู่ณบริเวณที่ตั้งวังบางขุนพรหมธนาคารแห่งประเทศไทย บริเวณชายแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งสมัยนั้นบริเวณนั้นยังเป็นป่ารกร้างว่างเปล่า ต่อมาได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดสระเกต แล้วย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดสามปลื้ม วัดจักรวรรดิราชาวาส และวัดท้ายมลาด วัดโมลีโลกยารามตามลำดับ ในปีพศ 2439 ได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอินทราม สมัยนั้นชื่อว่าวัดบางขุนพรหมนอก ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอินทรวิหาร และได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อปีพศ 2431 หลวงปู่ภูนับเป็นศิษย์ใกล้ชิดกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จรูปหนึ่ง เมื่อครั้งที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จจัดสร้างพระเครื่องที่วัดบางขุนพรหมก็ได้มาพักอยู่กับหลวงปู่ภู และได้สร้างพระศรีอริยเมตไตร หรือพระหลวงพ่อโต ไว้ที่วัดอินทร์แห่งนี้ โดยมีหลวงปู่ภูเป็นกำลังสำคัญ แต่สร้างได้เพียงครึ่งองค์ก็มรณภาพลง พระเครื่องที่หลวงปู่ภูสร้างนั้น เข้าใจว่าสร้างไว้ตั้งแต่ประมาณปีพศ 2460 เรื่อยมา โดยวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็เพื่อ หาปัจจัยบูรณปฏิสังขารหลวงพ่อโตวัดอินทร์ซึ่งยังไม่สมบูรณ์ จนแล้วเสร็จ เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ หลวงปู่ภูมรณภาพเมื่อวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม ปีพศ 2433 สิริอายุ 103 ปี 83 พรรษา เนื้อหามวลสารในการสร้างพระสมเด็จของหลวงปู่ภูนั้น ท่านได้นำมวลสารผงวิเศษ 5 ประการของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ มาเป็นส่วนผสมในการสร้างพระสมเด็จ ที่ท่านสร้างในยุคต้น เนื้อหาจะดูจัดหนึกนุ่ม คล้ายเนื้อพระสมเด็จของวัดระฆังงอ และโดยส่วนใหญ่จะมีความหนาเป็นพิเศษ และท่านก็ได้สร้างเรื่อยมาจวบจนมรณภาพ พระสมเด็จที่หลวงปู่ภูสร้างมีมากมายหลายพิมพ์ทรง มีอาทิเช่น พิมพ์แซยิดแขนกลม พิมพ์แซยิดแขนหักศอก พิมพ์เจ็ดชั้นหูติ่ง พิมพ์แปดชั้นแขนหักศอก พิมพ์แปดชั้นแขนกลม พิมพ์สามชั้นหูบายศรี พิมพ์ลีลา พิมพ์ปิดตา พิมพ์สังกัจจายน์ ทั้งแบบข้างเม็ด พิมพ์ห้าเหลี่ยม พิมพ์ไสยาสน์ พิมพ์ห้าเหลี่ยมเป็นต้น พิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดและมีสนนราคาสูงก็คือ พิมพ์แซยิดแขนหักศอก และพิมพ์แซยิดแขนกลม รองลงมามีอาทิเช่น พิมพ์แปดชั้นแขนหักศอก และพิมพ์แปดชั้นแขนกลมเป็นต้น พระสมเด็จที่หลวงปู่ภูสร้าง ทรงพุทธคุณเป็นเลิศรอบด้านทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาดและนิรันตราย นับเป็นพระที่น่าบูชาอย่างยิ่งครับผม